สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยยอดกุ๊กแดนมังกร อี พี ที่ เจ็ดถึงเก้า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เมื่อผู้อาวุโสได้ชิมอาหารของเหมา พวกเขาก็ต้องตกตะลึง เพราะรสชาติของปลากระพงตัวนี้ ราวกับว่ามันยังมีชีวิต เป็นรสชาติที่ยอดเยี่ยมที่ละลายบนลิ้นพร้อมกับผัก ซึ่งเป็นรสชาติของปลากระพงที่อร่อยขั้นสูงสุดนั่นเอง จากนั้นเลออนก็สังเกตเห็นว่าที่มือของเหมานั้นมีแผลถูกไฟลวก เหมาจึงบอกว่าเขานำมีดไปลนไฟก่อนที่จะหั่นเนื้อปลา เมื่อหั่นลงไป ความร้อนที่วงแหวนจะทำหน้าที่ปิดผนึกชิ้นเนื้อ เพื่อกักเก็บความอร่อยของปลาไว้ข้างใน ซึ่งก็เหมือนกับที่เลออนสละมือของเขาใช้มีดหมาป่าดาวเหนือ และเหมาเองก็ได้สละมือของเขาทำอาหารจานนี้ หลังจากนั้นกรรมการทั้งหมดก็ตัดสินผู้ชนะ และผู้ชนะก็คือเหมานั่นเอง ซึ่งผู้ชนะนั้นจะได้รับสิทธิ์เป็นเจ้าของเครื่องครัวในตำนาน และเครื่องครัวในตำนานนั้นก็คือ มีดวิญญาณนิรันดร์ซึ่งเมื่อเหมาจับมีด มีดก็เกิดส่องแสงขึ้น และได้ปรากฏสัญลักษณ์มังกรบนใบมีด ซึ่งมันไม่เคยปรากฏบนใบมีดมาเป็นเวลา สี่ร้อย ปีแล้ว ซึ่งก็หมายความว่าเครื่องครัวในตำนานได้เลือกเหมา จากนั้นเหมาก็ทดลองใช้มีดหั่นเนื้อปลากระพง ซึ่งเหมาก็ทึ่งในความคมของมีดมาก ราวกับว่ามีดนั้นได้หั่นลงไปเอง และเมื่อเหมาได้ชิมเนื้อของปลากระพง เขาก็แทบไม่เชื่อในรสชาติของมันและเหมาได้พูดออกมาว่าปลากระพงตัวนี้เลยเวลาที่เนื้อของมันอร่อยที่สุดมาแล้ว แต่รสชาติของมันได้รับการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งก็คงจะเป็นพลังของเครื่องครัวในตำนานทำให้ทุกคนต่างอึ้งในพลังของมีดเล่มนั้น จากนั้นผู้อาวุโสได้เล่าว่าเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้ว พ่อครัวในตำนานที่มีนามว่าชิววี่ได้สร้างมีดวิญญาณนิรันดร์จากอุกกาบาต ซึ่งความสามารถของมีดเล่มนี้ก็คือ สามารถคืนรสชาติที่หายไปของวัตถุดิบได้อย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นเหมาก็ยื่นมีดให้กับเลออนและบอกว่าเลออนควรจะลองมีดเล่มนี้ดูสักครั้ง ซึ่งเมื่อเลออนจับมีดสัญลักษณ์มังกรก็ปรากฏขึ้น และพลังของมีดทำให้ตาสัญลักษณ์ขององค์กรอาหารใต้ดินที่หลังมือของเลออนนั้นหายไป ซึ่งผู้อาวุโสก็บอกว่าเลออนนั้นก็เป็นผู้ที่ถูกเลือกเหมือนกันจากนั้นเลออนก็ได้เล่าทุกอย่างว่าเขาตั้งใจจะออกเดินทางเพื่อจะฝึกฝนตัวเอง แต่ก็ไม่มีที่ไหนที่ทำให้เขาพอใจได้ จนเขาได้เข้าร่วมกับองค์กรอาหารใต้ดิน ซึ่งช่วงที่ฝึกนั้นมันทั้งทรมานและโหดร้ายมาก จนเขาเกิดความท้าทาย และมันก็เริ่มกลายเป็นความหายนะขึ้นกับตัวเขา ซึ่งเมื่อเขาเข้าใจเทคนิคต่างๆในองค์กรอาหารใต้ดิน เขาได้กลายเป็นคนหยิ่งยโสและทำผิดพลาด จนไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขได้ จากนั้นเขาก็ได้หนีจากองค์กรอาหารใต้ดิน เพื่อมาทวงสัญญาจากอาจารย์หลอ เพราะเขาต้องการเครื่องครัวในตำนาน เพื่อต่อสู้กับพวกองค์กรอาหารใต้ดิน หลังจากจบการแข่งขัน เหมยลี่ที่เก็บความสงสัยมานาน ก็เข้ามาถามเหมาว่าเหมารู้จักมีดร้อยรูขององค์กรอาหารใต้ดินได้ยังไง ซึ่งเหมานั้นไม่ได้ตอบอะไร แต่เขากลับเดินไปทำอาหารแทน ซึ่งก็เป็นอาหารที่ชิโร่และเหมยลี่ไม่เคยเห็น ซึ่งเมื่อทั้งสองได้ชิม ก็รู้ทันทีว่ามันคือหมูเปรี้ยวหวาน ซึ่งมีรสชาติที่ล้ำลึกและแฝงด้วยความอ่อนโยน ซึ่งเหมาก็บอกว่ามันเป็นอาหารของแม่เขาเอง และมันอยู่ในสมุดบันทึกของแม่เขา และหนังสือเล่มนี้บันทึกในสิ่งที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน เป็นบันทึกการต่อสู้ระหว่างแม่ของเขากับองค์กรอาหารใต้ดินนั่นเอง ซึ่งหนังสือเล่มนี้ทำให้เขาได้รู้เรื่องมีดร้อยรูและเทคนิคต่างๆขององค์กรอาหารใต้ดินทำให้เหมยลี่เข้าใจในทุกเรื่องทันที จากนั้นอาจารย์หลอและโชยูก็เข้ามา ซึ่งอาจารย์หลอได้บอกเหมาว่ากลิ่นหอมและสีที่เป็นเอกลักษณ์ของอาหารจานนี้มีเพียงคนเดียวที่ทำได้ นั่นคือนางฟ้าไปแม่ของเหมา ซึ่งเหมานั้นเลียนแบบได้อย่างน่าพอใจ บวกกับทักษะและความสามารถของเหมาตอนนี้นั้น ก็ถึงเวลาที่จะต้องเปิดเผยความลับของเครื่องครัวในตำนาน อาจารย์หลอบอกว่าเครื่องครัวในตำนานนั้นมีอยู่ แปด ชิ้น ถูกรักษาไว้ในสถานที่แตกต่างกันไปถึง แปด แห่ง ซึ่งแต่ละชิ้นนั้นล้วนมีพลังมหาศาล ถึงขั้นเคยเกิดสงครามเพื่อแย่งชิงเครื่องครัวในตำนาน และเพื่อรักษาสันติภาพของวงการอาหารจีน ชิววี่ได้แยกเครื่องครัวทั้ง แปด ออกจากกัน และผนึกไว้บนสถานที่ แปด แห่งบนแผ่นดินจีน หากผู้ใช้เป็นคนที่ถูกเลือก มันก็จะแสดงประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม แต่ถ้าหากตกไปอยู่ในมือขององค์กรอาหารใต้ดิน ไม่ใช่แค่วงการอาหารจีน แม้แต่คนธรรมดาก็จะถูกองค์กรอาหารใต้ดินคุกคาม เหมาจึงบอกว่าเขานั้นต้องการจะออกเดินทางเพื่อรวบรวมเครื่องครัวในตำนานทั้ง แปด ชิ้น เพราะแม่ของเขานั้นก็เคยออกตามหาเครื่องครัวในตำนานเหมือนกัน ซึ่งอาจารย์หลอก็บอกว่าไม่อยากให้เหมานั้นออกเดินทางไปแค่คนเดียว ซึ่งจังหวะนั้นเซริและเลออนก็เข้ามา พร้อมกับจับตัวคนขององค์กรอาหารใต้ดินได้หนึ่งคน เลออนได้บอกว่าเขาเห็นชายคนนี้กำลังจะขโมยมีดวิญญาณนิรันดร์ ซึ่งชายคนนี้ก็คือคนที่เล่นงานและแย่งกระบองของเซริไป ซึ่งเลออนก็เกือบพลาดท่า แต่เซริก็เข้ามาช่วยเขาไว้ทัน ซึ่งเลออน เซริ และก็ชิโร่ก็ต่างพร้อมที่จะออกเดินทางไปกับเหมา และอาจารย์หลอนั้นก็ไม่ได้คัดค้าน จากนั้นอาจารย์หลอก็พาทุกคนมาดูแผนที่ทั้งแปด ซึ่งอาจารย์หลอบอกว่าภาพที่เขาเข้าใจนั้นมีเพียงภาพเดียว นั่นก็คือแผนที่เซี่ยงไฮ้ ซึ่งเขามั่นใจว่าเครื่องครัวในตำนานอีกชิ้นถูกผนึกอยู่ที่นั่นแน่นอน ซึ่งต้องแก้ปริศนาบนแผนที่ก่อนถึงจะรู้ที่ตั้งของเครื่องครัวในตำนาน หลังจากที่ทุกคนเตรียมตัวเสร็จแล้ว อาจารย์หลอและโชหยูก็ออกมาส่งทุกคนเพื่อเดินทาง และก่อนที่จะออกจากเมือง ทุกคนก็เห็นเหมยลี่มายืนรอที่หน้าประตูเมือง ซึ่งเธอบอกว่าเธอจะออกเดินทางด้วย เพราะไม่อยากจะแค่นั่งรอให้พวกของเหมากลับมา ซึ่งทางด้านโชหยูพ่อของเธอก็รู้เรื่องนี้แล้ว เหมาจึงตกลงให้เหมยลี่นั้นเดินทางไปด้วย จากนั้นเมื่ออยู่บนเรือเซริก็ถามเหมาว่าแม่ของเหมานั้นเป็นแม่ครัวที่เก่งกาจท่านหนึ่งทำให้เหมาพูดขึ้นว่าก่อนหน้านี้นั้นเกิดเรื่องราวมากมายขึ้นกับตัวเขา เหมาได้เล่าว่าเมื่อในอดีตนั้นแม่ของเขาได้เปิดร้านอาหารที่มีชื่อเสียงและมีศิษย์เอกที่มีชื่อว่าซาวอัน แต่เมื่อเขาเรียนเทคนิคต่างๆของร้านจนหมดแล้ว ซาวอันก็ทอดทิ้งร้าน และยังขโมยทรัพย์สินแม่ของเหมาไปจนหมด ทำให้แม่ของเหมาต้องเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากจนล้มป่วย ซึ่งก่อนตายเธอได้มอบสมุดบันทึกของเธอให้กับเหมา แต่หลังจากนั้นซาวอันก็กลับมาเพื่อต้องการแย่งชิงตำแหน่งหัวหน้าพ่อครัวคนใหม่ เขาจึงทำการท้าประลองกับเหมา และผู้ตัดสินการประลองก็คือเจ้าเมือง ซึ่งเจ้าเมืองนั้นให้ทั้งสองคนทำเต้าหู้ผัดซอสพิศวง และเมื่อเจ้าเมืองได้ชิมอาหารของเหมา เขาก็บอกว่านี่แหละคือความพิศวงของเนื้อบดในเต้าหู้ผัดซอส และคนแรกที่นำเนื้อชนิดนี้มาทำเต้าหู้ผัดซอส ก็คือนางฟ้าไปแม่ของเหมานั่นเอง เหมานั้นสามารถทำอาหารที่มีรสชาติเหมือนของนางฟ้าไปได้ทำให้เหมานั้นได้รับชัยชนะและกลายเป็นหัวหน้าพ่อครัวคนใหม่ จากนั้นเหมาก็เดินทางมาที่กวางโจวและได้มาฝึกฝนทักษะของตัวเองที่ภัตตาคารเอี้ยนฉือ ซึ่งเมื่อเหมามาตอนแรกเหมาได้มีรุ่นพี่หนึ่งคนที่มีชื่อว่าซานเจ แต่เพราะซานเจนั้นไม่ค่อยสนใจการทำอาหาร เขาจึงถูกให้ออกจากภัตตาคาร แต่เหมานั้นก็ได้ช่วยซานเจไว้ เพราะเหมาและซานเจได้ร่วมมือกันทำผัดผัก จนทำให้โชหยูยอมรับในฝีมือของซานเจ ทำให้ซานเจนั้นไม่ถูกขับไล่ออกจากภัตตาคาร ซึ่งตัวเหมาเองนั้นก็สนิทกับซานเจมาก และหลังจากนั้นซานเจก็กลับไปดูแลภัตตาคารของครอบครัวเขา ซึ่งนั่นก็คือที่เซี่ยงไฮ้นั่นเองจากนั้นทุกคนก็เดินทางมาถึงที่เซี่ยงไฮ้ ซึ่งก็พบว่าเซี่ยงไฮ้เป็นเมืองที่ใหญ่และเจริญรุ่งเรืองมาก จากนั้นทุกคนก็แวะกินอาหารที่ขึ้นชื่อของเซี่ยงไฮ้ นั่นก็คือปูเซี่ยงไฮ้นั่นเอง ซึ่งเหมาก็นึกถึงคำพูดของอาจารย์หลอที่บอกว่าต้องแก้ปริศนาบนแผนที่ให้ออก แต่ตัวหนังสือบนแผนที่นั้นไม่มีใครอ่านออกเลยสักคนซึ่งเซริและเลออนก็บอกว่าต้องตามหากลุ่มสหภาพของเซี่ยงไฮ้ให้เจอก่อน ซึ่งกลุ่มคนที่อยู่โต๊ะข้างๆก็มีปฏิกิริยาทันทีที่พวกของเหมาพูดถึงกลุ่มสหภาพ จากนั้นเมื่อพวกของเหมาออกจากร้านอาหาร พวกเขาก็ถูกตามโดยกลุ่มคนลึกลับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็สังเกตเห็นมีดของเลออน ซึ่งเขาก็บอกว่านั่นคือเลออนมีดเจ็ดดาว และเป็นคนขององค์กรอาหารใต้ดิน เขาจึงสั่งให้ทุกคนจับตัวพวกของเหมาทันที แต่จังหวะนั้นก็มีชายเข้ามาห้ามชายกลุ่มนั้น ซึ่งก็คือซานเจนั่นเอง และซานเจได้อธิบายกับทุกคนว่าเหมาไม่ใช่พวกขององค์กรอาหารใต้ดิน แต่เป็นพ่อครัวที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ และเป็นเพื่อนของเขาเอง จากนั้นซานเจได้พาทุกคนมาที่ภัตตาคารของเขา และถามถึงธุระของเหมาที่เซี่ยงไฮ้ เหมาจึงบอกว่าที่เขามาที่เซี่ยงไฮ้เพราะต้องการออกตามหาเครื่องครัวในตำนาน ซึ่งเซี่ยงไฮ้นั้นก็เป็นหนึ่งในจุดหมายของเขา ซานเจก็บอกว่าเรื่องเครื่องครัวในตำนานนั้นตัวของเขาไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ตอนนี้นั้นวงการอาหารของเซี่ยงไฮ้กำลังปั่นป่วนเพราะองค์กรอาหารใต้ดินนั้นเข้ามาแทรกแซงและข่มขู่ให้กลุ่มสหภาพมอบเครื่องครัวในตำนานให้กับองค์กรอาหารใต้ดินซึ่งตอนนี้นั้นพ่อของเขากำลังประชุมกับสมาชิกสหภาพอยู่แต่จังหวะนั้นร่างของพ่อซานเจก็หล่นลงมาที่โต๊ะซึ่งก็เป็นฝีมือของพวกสมาคมอาหารใต้ดินนั่นเองซึ่งหญิงสาวผมแดงก็บอกกับทุกคนว่าทุกคนต้องมาไขปริศนาเครื่องครัวในตำนานด้วยกันโดยจุดนัดพบนั้นจะอยู่ที่ริมแม่น้ำซึ่งทุกคนนั้นก็ต้องทำตามเพราะพวกของเธอได้จับคนของสหภาพไว้แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็มารวมตัวกันที่ริมแม่น้ำซึ่งก็มีคนขององค์กรอาหารใต้ดินมารอรับพวกเขาและเมื่อเดินทางมาถึงกลางแม่น้ำพวกของเหมาก็ต้องตกตะลึงซึ่งสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเขานั้นก็คือเรือยักษ์ในตำนานขององค์กรอาหารใต้ดินเรือหลงหลินนั่นเองซึ่งข้างในนั้นพวกเขาก็พบว่าที่นี่นั้นมีสนามประลองแข่งขันทำอาหารที่ยิ่งใหญ่จากนั้นหญิงสาวผมแดงก็ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับบอกว่าองค์กรอาหารใต้ดินนั้นก็ต้องการที่จะครอบครองเครื่องครัวในตำนานแต่ตามกฎของวงการอาหารเซี่ยงไฮ้พวกเขาเองก็ไม่สามารถเอากลับไปได้ตามใจชอบซึ่งปริศนาในแผนที่นั้นก็จำเป็นต้องให้พวกของเหมาช่วยแก้ซึ่งพวกของเธอนั้นมีคนสำคัญของวงการอาหารเซี่ยงไฮ้เป็นตัวประกันแต่จังหวะที่สาวผมแดงเผลอเลออนก็ปามีดไปที่แผนที่ทำให้แผนที่นั้นหลุดจากมือเธอไปซึ่งเหมาก็บอกว่าผู้ชนะการแข่งขันทำอาหารเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ในแผนที่ซึ่งหญิงสาวผมแดงก็ตกลงและบอกว่าให้ส่งพ่อครัวมาฝั่งละสามคนและกรรมการผู้ตัดสินอาหารก็คือคนสำคัญในวงการอาหารเซี่ยงไฮ้และซานเจนั้นก็ได้ฝากความหวังของวงการอาหารเซี่ยงไฮ้ไว้กับเหมาเซริและก็เลออนจากนั้นทุกคนก็มาเลือกเงื่อนไขในการประลองคู่แรกซึ่งเงื่อนไขที่เลือกได้นั้นก็คือติ่มซำซึ่งพวกของเหมาคนที่ลงแข่งในรอบแรกก็คือเซริเจ้าแห่งติ่มซำนั่นเองซึ่งทางด้านคู่ต่อสู้ของเซรินั้นกลับกลายเป็นคนแก่ถือไม้เท้าแต่เซริและทุกคนในที่นั้นก็ต้องตกใจเมื่อเห็นไม้เท้าที่ชายแก่คนนั้นถือไว้ซึ่งมันก็คือตาประจำตระกูลไปหลัวเป็นตระกูลอาหารประเภทติ่มซำในตำนานที่เคยรับใช้ขงเบ้งแห่งจกก๊กซึ่งชื่อเสียงนั้นเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแผ่นดินซึ่งเซรินั้นได้ยินมาว่าผู้สืบทอดคนสุดท้ายซึ่งมีนามว่าราชาแห่งติ่มซำลาคอนได้ตายลงไปแล้วซึ่งเขาก็ไม่นึกเลยว่าราชาลาคอนผู้นั้นจะยังมีชีวิตอยู่และยังได้เข้าร่วมกับองค์กรอาหารใต้ดินจากนั้นลาคอนก็ได้ให้เซริเลือกโจทย์อาหารซึ่งโจทย์ที่เซริเลือกได้นั่นก็คือการทำซาลาเปาซึ่งเป็นสิ่งที่ตระกูลไปหลัวนั้นเชี่ยวชาญเป็นที่สุดทำให้เซรินั้นถูกกดดันตั้งแต่ไม่เริ่มแข่ง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่ เจ็ดถึงเก้า ก่อนจบคลิปก็ขอความเมตตาจากผู้ชมทุกท่านกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ